จังหวัดกาฬสินธุ์ปิดจมูกขำกลิ้งรถดูดส้วมเฉี่ยวชนกันเทกระจาดเหม็นหึ่งทั่วหมู่บ้าน คอมเมนต์สนั่นโซเชียลในอารมณ์ขบขัน หลังเกิดเหตุรถดูดสิ่งปฏิกูลเฉี่ยวชนกันกลางหมู่บ้านหน้าร้านค้า ขณะที่รถคันหนึ่งกำลังให้บริการดูดส้วม กลับมีรถดูดสิ่งปฏิกูลอีกคันหนึ่งขับเข้ามาเฉี่ยวชน ส่งผลให้เศษสิ่งปฏิกูลตกหล่นเรี่ยราดเต็มถนนค่ะ ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทั่วหมู่บ้าน จึงโพสต์เตือนภัยใช้รถใช้ถนน ขณะที่ชาวบ้านเผยเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สาเหตุเกิดจากผู้ประกอบการเขม่นกัน เรื่องตัดราคาค่าบริการ ในวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อวิทยาบุญตาโลก นายกอบต.คลองขาม โพสต์ภาพและข้อความว่าได้รับการประสานมาในช่วงบ่าย เกิดเหตุรถดูดส้วมชนกับรถดูดส้วมบริเวณกลางหมู่บ้านสี่แยก บ้านหนองแวงฮี หมู่ สิบสอง ทำให้เกิดสิ่งปฏิกูลออกจากถัง จึงได้ประสานงานป้องกันอบต.คลองขาม นำรถออกมาล้างถนน ขับรถในชุมชนต้องลดความเร็วนะคะ ทั้งนี้หลังจากได้โพสต์ข้อความและภาพในโซเชียล มีผู้เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นในอารมณ์ขบขันเฮฮา เช่น เลขออก สิบสอง สนอ หนอนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เกิดการมุงดูอย่างล้นหลามของแมลงวัน แย่งลูกค้ากันนะคะ ห้าห้าห้า นี่คือการโพสต์ค่ะ ผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามนายวิทยาบุญตาโลก นายกอบต.คลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งยืนยันว่าเป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าว เจตนาเพื่อแจ้งข่าวสารการบริการประชาชน และแจ้งเตือนภัยผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตชุมชน ให้ระมัดระวังความปลอดภัย ในขณะที่ได้รับข้อเท็จจริงจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมว่าสาเหตุที่รถร่วมอาชีพเดียวกันขับเฉี่ยวชนกันกลางหมู่บ้าน และเทกระจาดสิ่งปฏิกูลนั้นเกิดจากความไม่พอใจของอีกฝ่ายที่แย่งลูกค้าและตัดราคากันเองค่ะ ทางด้านนางสาวอนงค์ ภูนาพลอย อายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่ สิบสอง บ้านหนองแวงฮี เจ้าของร้านค้าที่ใช้บริการดูดส้วมได้กล่าวว่า เมื่อวานนี้ประมาณ สิบสี่นาฬิกา ขณะที่รถคันแรกกำลังให้บริการดูดส้วมอยู่ จู่ๆก็มีรถดูดส้วมอีกคัน ขับมาทางด้านหลังด้วยความเร็ว และเกิดการเฉี่ยวชนกับรถคันแรกได้รับความเสียหายค่ะ กระจกมองหลังฝั่งตรงข้าม คนขับแตกหัก ส่วนรถคันที่ขับมาเฉี่ยวชนสายดูดส้วมแตกทำให้น้ำปฏิกูลไหลทะลักออกมานองตามถนนส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทั่วบริเวณ ขณะที่รถคันดังกล่าวขับขี่ผ่านไปด้วยความเร็ว พฤติกรรมที่เห็นเหมือนมีเจตนาที่จะขับรถเฉี่ยวชนให้คู่กรณีได้รับความเสียหายค่ะ นางสาวอนงได้กล่าวต่ออีกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นดังกล่าวจึงได้โทรศัพท์แจ้งนายวิทยาบุญตาโลกนายกอบต.คลองขามทราบเพื่อจัดเจ้าหน้าที่นำรถฉีดน้ำมาทำความสะอาด กำจัดเศษสิ่งปฏิกูลและกลิ่นเหม็นให้หมดไปต่อมาคนขับรถดูดส้วม คันที่ก่อเหตุซึ่งเป็นหญิงลักษณะคล้ายผู้ชายได้ขับรถย้อนกลับมา เพื่อจะขอเป็นฝ่ายรับผิดชอบในส่วนของการทำความสะอาดสิ่งที่รถของตนถ่ายเทออกมาโดย มีเจ้าของรถดูดส้วมที่ได้รับความเสียหายซึ่งเป็นหญิงเข้าไปพูดคุยเพื่อให้ฝ่ายที่ก่อเหตุรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งมีการพูดคุยตอบโต้กันพักหนึ่งในที่สุดก็ตกลงกันไม่ได้เพราะอีกฝ่ายอ้างว่าไม่พอใจที่อีกฝ่ายตัดราคาค่าบริการดูดส้วมจึงเกิดเขม่นและขับรถเฉี่ยวชนดังกล่าวก่อนที่ฝ่ายขับเฉี่ยวชนจะบอกให้ฝ่ายเสียหายไปรอที่ร้านซ่อมรถในตัวอำเภอยางตลาด และต้อง ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันไปทั้งนี้ถือเป็นอุบัติเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้บอกว่าสาเหตุที่ผู้ประกอบการรถดูดส้วมเกิดการเขม่นกันถือ เป็นการตัดสินใจขับรถเฉี่ยวชนกันได้รับความเสียหายและไม่กลัวอันตรายว่าจะเกิดการพลิกคว่ำหรือเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนชาวบ้านและร้านค้านั้นเนื่องจากฝ่ายที่ขับเฉี่ยวชนไม่พอใจอีกฝ่ายที่คิดค่าบริการดูดส้วมราคาถูกกว่าตนโดยคิดราคาบ่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขณะที่ตนคิดบ่อละสองร้อยบาทนอกจากนี้ยังถือว่าตนเป็นเจ้าถิ่นเพราะให้บริการดูดส้วมในเขตตำบลนี้มานานนับสิบปีขณะที่อีกฝ่ายเพิ่งเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้นค่ะ ขณะที่นายวิทยาบุญตาโลกนายกอบต.คลองขามได้กล่าวว่าพื้นที่อบต.คลองขามกว้างใหญ่จำนวนสิบเก้าหมู่บ้านเดิมอบต.คลองขามเคยมีรถบริการสามสิบบาทดูดส้วมทุกบ้านต่อมารถมีสภาพเก่าประสิทธิภาพการทำงานลดลงจึงอนุญาตให้เอกชนเข้ามาให้บริการในพื้นที่สามรายชำระค่าใบอนุญาตรายละ ห้าพัน บาทต่อปี ให้อิสระในการหาลูกค้าโดยไม่จำกัดโซนรับจ้างคันไหนจะวิ่งหาลูกค้าหมู่บ้านไหนก็สุดแท้จะหาลูกค้าได้ทั้งนี้ ได้กำหนดราคารับจ้างบ่อละหนึ่งร้อยบาทเท่ากันหมดส่วนที่จะรับ จากลูกค้ามากน้อยกว่านี้หรืออย่างไรก็ขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้รับบริการและผู้ให้บริการค่ะ นายวิทยาได้กล่าวต่ออีกว่าเนื่องจากปัจจุบันภาวะราคาน้ำมันแพงและความจำเป็นที่ต้องการเรียกใช้บริการดูดส้วมในยามจำเป็นเร่งด่วนอาจจะเป็นช่องทางให้มีการขอติดปลายนวมและให้สินน้ำใจระหว่างเจ้าของรถดูดส้วมกับชาวบ้านบ้าง ซึ่งประเด็นนี้ทางอบต.พอจะมีข้อมูลแต่ยังไม่ได้เข้ามาควบคุมอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามในเร็วๆนี้จะได้เรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยและเรียกผู้ประกอบการรถดูดส้วมทุกคันที่ให้บริการในพื้นที่อบต.คลองขามมาร่วมประชุมสร้างความเข้าใจและอาจจะมีการตั้งกฎระเบียบกันใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพสังคมในปัจจุบันและป้องกันปัญหาทับเส้นทางแย่งลูกค้าและเกิดการเขม่นกันถึงกับตัดสินใจขับรถเฉี่ยวชนกันในครั้งนี้ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน